เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ศึกษาให้กระจ่างเราก็มีแต่งงๆ เราก็มีแต่สงสัยแล้วก็ปฏิบัติแบบไม่รู้ ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ไปซึ่งจริงแล้วพุทธเจ้าไม่สรรเสริญนะ เราไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ แต่ว่าเราเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะถึงพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์จะต้องเป็นผู้ที่นำเราเข้าถึงพระรัตนตรัย แต่ถ้าเกิดครูบาอาจารย์พาเราเข้าถึงพระรัตนตรัยไม่ได้เราก็ไม่เอาเราก็วางเอาไว้ก่อนแล้วเราก็ไปเข้าถึงพระรัตนตรัยโดยการศึกษาพระไตรปิฎก แล้วถ้าเกิดเรารักอาจารย์เราก็ต้องมาบอกอาจารย์ นะว่าที่อาจารย์เข้าใจมันขัดกับพระไตรปิฎกยังไงบ้างแล้วก็ชวนอาจารย์มาศึกษาปฏิบัติ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราปฏิบัติตามๆกันนะโอ้โหมันนั่งพูดจริงนะว่า แต่ละพรรษาแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ย คือยิ่งศึกษาแล้วก็ยิ่ง เห็นความจริงว่าพระเรานี่เสียโอกาสมากๆเลยทีเดียว โอกาสในการเจริญกุศลแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยโอ้โหมันมากมายมหาศาลเลย พุทธเจ้าสอนให้นอนน้อยสอนให้กินน้อยสอนให้ ทำงานน้อย แต่ว่าให้โอกาสให้เวลากับไตรสิกขาให้มาก ทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติ พุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ทิ้งปริยัติเลยนะแล้วคนที่รักษาธุดงค์เป็นเลิศที่สุดก็คือ พระ
พระมหากัสสปะ
มหากัสสปะแล้วท่านสรรเสริญปริยัติหรือว่า พระมหากัสสปะสรรเสริญปริยัติไหม
ครับ
ฮะ
ก็ต้องท่านก็สรรเสริญ
แล้วไม่ใช่สรรเสริญอย่างเดียวท่านเป็นคนสังคายนาพระไตรปิฎก
ใช่ เป็นคนเริ่มด้วย
ใช่สิเพราะนั้นไม่มีทางหรอกพระที่ปฏิบัติจริงจะไม่มีทางปฏิเสธปริยัติ เพราะปริยัตินั้นเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าส่วนปฏิบัติเป็นของใครของมันนะ ปฏิบัติของใครของมันนะ คือถ้าคุณเข้าใจปริยัติมาถูกคุณก็จะปฏิบัติถูกแต่ถ้าคุณเข้าใจปริยัติมาผิดคุณก็จะปฏิบัติผิด แล้วดันไปสอนปฏิบัติ ปฏิบัติแต่นี่สายนี้สายนี้สายนั้นสายนั้น ไม่ได้ตรงกับพระไตรปิฎกเลยอ่ะ เนี่ยคือสอนปฏิบัติคือสอนของครูบาอาจารย์นะไม่ใช่สอนตามพุทธเจ้านะ ถ้าสอนตามพุทธเจ้าต้องเหมือนกัน นะ แต่นี่มัน คนละสายคนละสายกันเลย เห็นไหมว่าศาสนานี่เสื่อมขนาดไหน แล้วพวกเราเองอะแหละ ถ้าเราศึกษาตรงกันศึกษาพระไตรปิฎกอะมันก็จะมีแนวแบบเดียวกัน
เห็นเขาบอกว่าแล้วแต่จริตนี้
จริตมันก็ต้องจริตหกแล้วก็ต้องไม่ทิ้งสมถะวิปัสสนา
ท่านได้ เหมือนกับว่าถูกจริตกับอาจารย์นี่จริตกับอาจารย์นี่ปฏิบัติแบบนี้แล้วแบบสบายปฏิบัติแบบนี้แล้วแบบนั้น
อ๋อไม่ใช่หรอกมันคือกิเลส ก็ขนาดดูว่าเขาจับได้แล้วว่าเป็นปาราชิกอะ เขาก็ยังนับถืออยู่เลยอะ เห็นป่ะก็จริตฉันอะ
ท่าน
ใช่ป่ะไอ้บอกจริตอย่างเงี้ยมันไม่เอาธรรมวินัยเลยนี่
ที่ภาวนาพุทโธไง
โอ้โหเยอะแยะไม่ใช่นี่ที่เดียว ตั้งหลายองค์เลยอะตั้งหลายรูปเลยอะ
แสดงว่านี่เขาชอบในตัวบุคคล
ก็นั่นน่ะสิเพราะนั้นก็เหมือนกันถ้าเราไม่มีหลักธรรมมาเทียบเคียงเราบอกว่าจริตเนี่ยนะเอาแล้วจริตเนี่ยถามครูบาอาจารย์ถ้าปฏิบัติตรงกับธรรมวินัยหรือเปล่า ตรงไหมจริตนั้นมี6นะ สมถกรรมฐานจริต6วิปัสสนามีจริต4สติปัฏฐานมีจริต4แล้วจริตแบบไหน ตรงกับธรรมวินัยหรือเปล่า
คือว่าทุกคนเห็นพระไตรปิฎกเยอะๆก็ไม่อยากอ่านก็เลยจะขอเรียนจาก ให้แบบเหมือนกับว่าพระสงฆ์นี่เป็นตัวแทน ก็เลยแบบถ้าพระองค์ไหนแบบ ปฏิบัติท่าทางดีหน่อยถูกใจตัวเองหน่อยก็เลยคิดว่าท่าน
ใช่ นั่นแหละเพราะนั้นไอ้ความขี้เกียจอ่านขี้เกียจศึกษานี่เป็นนิสัยของคนไทยนะ
ครับก็เลยตัวเองไม่รู้ไงก็เลยไปชอบองค์นั้นก็เลยคิดว่าองค์นั้น
เป็นนิสัยของคนไทย แล้วถามว่าครูบาอาจารย์องค์นั้นศึกษาพระไตรปิฎกมาหรือเปล่า
ดี ก็ไม่
ถ้าเขาศึกษาพระไตรปิฎกมาเขาก็จะต้องสอนตามพระไตรปิฎกแล้วก็ต้องบอกเราให้มาศึกษาพระไตรปิฎกด้วยจะได้ช่วยกัน นะเพราะว่ามันมากจะได้ช่วยกันค้นคว้าไง มาปรับปรุงมาสนทนากันแต่ถ้าเกิดครูบาอาจารย์ไม่ศึกษาก็ไม่ต้องไปเรียนปฏิบัติไปเลย
บางทีพระ ครูบาอาจารย์ก็กลัวลูกศิษย์เก่งกว่าครับ
แล้วมันจะไปทำให้ศาสนาเจริญได้ไงอ่ะ
มัน ก็เป็นอย่างนี้ครับ
ก็นี่ไงก็ถึงว่าพวกเราเองเนี่ยมีส่วนในการทำให้ศาสนาเจริญและศาสนาเสื่อมด้วยนะถ้าเราไม่ขยันในการศึกษาเนี่ยให้รู้เลยว่าการที่เราไปอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยมันเป็นการปลูกศรัทธา เราเคารพพระพุทธเจ้าเราเคารพพระธรรมเคารพพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ที่ท่านสืบต่อกันมานะ ทรงกันปากต่อปากมา ถึง500ปีอ่ะพ.ศ. 500ถึงจะมีการจดจารึกในใบลานอ่ะ ท่านอุตส่าห์เสียสละในการทรงจำมา เพื่อจะให้เราอ่ะได้ศึกษาแต่เราไม่ยอมเสียเวลาในการไปศึกษาเราจะเอาปฏิบัติแบบง่ายๆแสดงว่าศรัทธาเราน้อยนะ ถ้าคนมีศรัทธามาก ไปอ่านแต่ละครั้งอ่ะ มันมีแต่ได้บุญ และถ้าเข้าใจก็เกิดปัญญาด้วย แล้วเราก็พอเห็นตัวอย่างเอาพระมหากัสสปะพระองค์นั้นพระองค์นี้ท่านบรรลุเราก็อยากจะบรรลุบ้าง เราก็อยากจะปฏิบัติก็ต้องทำความเข้าใจให้มากขึ้นมากขึ้นได้แบบอย่าง แต่ทุกวันนี้เราไม่เอาเลยอ่ะเราไปเอาตามหลวงปู่หลวงตา นะ ถ้ามีแนวปฏิบัติอะไรตรงกับพระไตรปิฎกหรือเปล่า มันถ้าเราจะเอาเราต้องเอาแบบพระสารีบุตรดิ เอาแบบพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะพระมหากัจจยนะ พระราหุลนะพระปรินทวัชชะมีมากมายเลยที่เป็นแบบอย่างเป็นเอตทัคคะมากมายเลย แต่ว่า พูดตามความจริงก็คือว่าเรารักสบายเรารักตัวเอง เราก็เลยไม่อยากเหนื่อย เราชอบอะไรง่ายๆแล้วก็ชอบลาภยศชื่อเสียง ใช่ไหมไปดูวัดในเมืองดิพระเณรเยอะแยะหมดเลยเพราะอะไรลาภสักการะเยอะแยะ แต่วัดป่าวัดดงไม่ค่อยมีหรอก ไม่มีอะไร ลาภสักการะไม่ค่อยมี
มีแต่หลวงตาแก่ๆอยู่
นั่นน่ะสิ
ห้องวัด
เห็นไหมว่าเราไม่ได้ตั้งใจในการที่จะมาศึกษาปฏิบัติธรรมะจริงจังมันก็เลยไม่รู้จริงไง แต่ถ้าเกิดเราตั้งใจศึกษาจริงจังอ่ะยังไงก็ต้องรู้ นะนี่ผมไม่ได้สวดปาฏิโมกข์มาตั้งหลายปีแล้วนะเนี่ยภาษาไทยนะ ไม่ได้สวดมาตั้งหลายปีแล้วกี่ปีแล้วเนี่ย3 ปีได้ยัง
ครั้งล่าสุดก็น่าจะ2 ปีล่วงเลยนะที่ผมจำได้ครั้งก่อนโน้นนะที่นี่แหละ ผมก็
แต่ก็ไม่เห็นไอ้นี่เลยอ่ะมาทวนไม่กี่วันมันก็ได้แล้ว เพราะอะไรเพราะเราก็ท่องมาตั้งนู้นนะ พรรษา2พรรษา3ตั้งนั้นเราก็ท่องแล้ว
เข้าในจิตแล้วใช่ไหม
มันเข้าไปแล้วล่ะเพราะเราเห็นอานิสงส์ไง เห็นอานิสงส์แล้วเกิดชาติไหนชาติไหนเราก็ได้อีก เพราะเราเอาจริงอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ศึกษานะ เกิดมาชาติใหม่เราก็ไม่ชอบอ่านอีก เราก็ไม่ชอบเรียนอีก
เพราะไม่มีนิสัย
ไม่มีนิสัยไงเพราะเราไม่เข้าใจว่ามันเป็นการสืบต่อ จิตนะมีการสืบต่อ วันนี้เราไม่เก่งแต่เราทำไปพรุ่งนี้ก็ทำอีกมะรืนก็ทำอีกทำอีกทำอีกอีกหน่อยมันก็เก่ง เพราะว่ามันมีอาเสวนปัจจัย อาเสวนปัจจัยมันจะเป็นการเสกคุ้นแม้ว่าเราไม่รู้ตัวนะแต่มันคุ้นไปแล้วล่ะ มันก็จะมีการสอนวิธีการพูดภาษาอังกฤษภาษาพม่าภาษาอะไรเนี่ยนะก็คือแม้กระทั่งนอนหลับอ่ะก็เปิดเอาไว้ให้มันซึมเข้าหู แล้วมันกลายเป็นอัตโนมัติไปเองนะ มันชินกับภาษาแล้วก็ทุกวันนี้เขาก็สอนให้เด็กอยู่ในท้องอ่ะ เปิดเรียนกอไก่ขอไข่ A B C ตั้งอยู่ในท้องเลยนะ มันซึมซับเอาออกมานี่มันเก่ง เรียนรู้ง่าย แต่ของเราเราไม่อดทนไงเราไม่อดทนในการที่จะใส่ใจแล้วก็เก็บสะสมทีละนิดทีละเราอยากได้เร็วๆเราอยากได้เร็วๆอยากได้ง่ายๆ ก็เลยตกลงไม่ได้อะไรเลย ใช่ไหม เพราะนั้นเหลืออีก2 เดือน ปาฏิโมกข์เอาให้ได้นะ เอาภาษาไทยก่อนก็ได้ ภาษาไทยมันจะได้ประโยชน์มากกว่า
ภาษาไทยต้องได้ใช้สอบ
ฮะ ใช้สอบเหรอ
ครับ
อุ้ย
นี่จะให้สอบนักการชั้นตรีด้วย
อ๋อมันไม่ค่อยได้ประโยชน์หรอกเนาะ
ยังไม่ได้ อย่างนั้นก็
ก็คือว่า มันกระตุ้นความเพียรแต่เป็นความเพียรด้วยโลภะ แล้วก็มันเข้าไปแล้วมันจะได้อัธยาศัยเดี๋ยวเขาก็ต้องมาบอกข้อสอบกันเดี๋ยวก็ต้องไปลอกไป ทำให้เสียความเป็นพระเลยนะ
นี่ไงที่เราไปสอบไปเห็นเขาเราข้อสอบนะโจปีแล้วไปเห็น
โจลอกด้วยเปล่าไม่ลอกนะ
ไม่เหลือ
ซื่อตรงฮะ
ไปเห็นเขาทำแบบ
ไม่ครับไม่เหลือ
มันมีบางสำนักนี่เป็นอย่างนั้นจริงๆพอเห็นแล้วก็โอ้
โอ้มันไม่มีความเป็นพระเลยนะไม่ซื่อตรงอ่ะ แล้วมันจะเป็นพระได้ยังไงมันจะสอนให้คนมีศีลมีธรรมะได้ยังไงถ้าลอกข้อสอบเนี่ย
คือสังคมเขาถึงว่ามันจะลอก
เขาอยาก เขาคงอยากได้ปริมาณที่ว่าสอบได้
เออ
โอ้อาจารย์คุมสอบมันก็มาบอกเองเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยแสดงว่าไม่มีความรู้สึกเป็นพระเลยนะ จิตใจไม่ได้เป็นพระเลยอ่ะ ถ้าเป็นพระจริงแล้วก็ต้องซื่อตรง แล้วแค่นี้นะมันยังทำไม่ได้แล้วมันจะไปรักษาศีลจะไปเจริญสมถะวิปัสสนาได้ไง อุชุปฏิปันโนไม่มี นะ
ถ้าไปเห็นสนามสอบนี่เสื่อมศรัทธานั้นเราโอ้โห
โอ้ยผมไม่สอบเลยผมไปสอบตั้งแต่พรรษาแรกพรรษาสองนี่ ได้นักธรรมโทตอนนั้นผมไม่สอบแล้ว ไอ้นักธรรมตรีอะตอนหลังคิดไม่คิดสอบเลยนะตอนหลังไปจำพรรษาที่ไอ้ประจวบ ไปขออนุญาตไอ้เจ้าคณะจังหวัด ขออยู่ป่าเขาบอกต้องมาสอบด้วยถึงจะให้อยู่ ก็เลยต้องไปสอบกับเขาแต่สอบแล้วก็ไปเห็นแล้วมัน ไม่สบายใจเลยเพราะเขา ทุจริตกันอ่ะมันไม่ใช่เป็นพระเรามาอยู่ในหมู่ที่ไม่นิสัยไม่มีความเป็นพระกันอ่ะ เนี่ยมันทำให้ศาสนาเสื่อมใช่ไหม เพราะพวกเราเองอ่ะมีส่วนในการที่ทำให้ศาสนาเสื่อมหรือเจริญก็คือเราร่วมกันศึกษาหรือเปล่า เราก็สนทนาธรรมะตามกาลเนี่ยพุทธเจ้าสรรเสริญอยู่ในมงคลสูตรก็มี แต่ว่าทุกวันนี้ไม่ชอบสนทนาธรรมกันแล้วแล้วก็พระป่าก็ไม่ให้สนทนากันกลัวทะเลาะกัน เนอะ เอาของใครของมันไปปฏิบัติ จะเน้นเรื่องปฏิบัติแล้วก็ ไม่ได้รู้อีหน่อีเหน่อะไรเลย นี่พิสูจน์กับตัวเองมาแล้วถึงกล้าพูดนะ
มันกลายเป็นส่วนใหญ่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ไอ้ส่วนน้อยก็หาไม่ค่อยเจอด้วยสิ
เพราะเขาก็ไม่เปิดเผยอีก
อ้าว
เพราะก็เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกเขาก็ไม่อยากออกมายุ่ง
มันจริงๆแล้วถ้าเข้าใจจริงๆแล้วมันควรจะต้องมี
ถ้าพูดขึ้นมาแล้วมันก็ผิดส่วนใหญ่
ไม่ก็อยู่ในหมู่สิหมู่ที่พูดได้สิ
ก็เหมือนเราอยากจะให้หมู่ที่เขาไม่ทำแล้วเราไปพูดให้เขาดึงกลับมาเขาก็
ไม่เราก็ต้องฉลาดดิ นะถ้าเกิดอาจารย์วรพจน์ไม่รักษาวินัยไม่สนับสนุนการศึกษาผมก็ไม่กล้าพูด คราวนี้อาจารย์ก็ยังเอื้อเฟื้อธรรมวินัยอยู่ถึงกล้าพูด
ก็ยังกลุ่มของพระอาจารย์ท่านก็ สัมมนาพระวินัยอะไรเนี่ยมันก็ไม่รู้หลากหลายนะสู้ไปใส่บาตร10,000 องค์ 30,000 องค์เงี้ยใช่ไหมใส่บาตรพระ10,000 องค์เงี้ยโอ้โหมันทำไมมันดังทั่วประเทศจังล่ะ
ชอบความดังอะเนาะ
นั่นแหละมันก็เลยทำให้คนในเสียคุ้มตรงนั้นทุกวันก็เลยคอยไปทางโน้น
แล้วก็ไอ้สัมมนาวินัยตอนหลังนี่ผมก็ดูแล้วมันก็กลายเป็นประเพณีไปแล้วนะ
ถ้าบอก
ผมว่ามันยังไม่เข้าหลักจริงๆเลยอ่ะ
มัน สมัยใหม่มันรู้สึกว่า ผมปีนี้ผมก็คิดเยอะนะว่าแต่ก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวที่ผมพูด
ก็คือว่ามันไปให้ญาติโยมมีกำลังอำนาจเกรงใจญาติโยมญาติโยมก็ไปทางแบบอะไรอะชื่อเสียง
ชื่อเสียง
มีการประกาศสำนักอะไรต่างๆก็ไปเชิญพระภิกษุไม่รักษาวินัยมาเปิด
แบบมียศตำแหน่งเฉย
เพราะนั้นไม่เอื้อเฟื้อธรรมวินัยแล้วก็ ไม่ได้ลงลึกในการที่จะตั้งใจให้เป็นบัตรธรรมะจริงจังนะเนี่ยพูดแต่วินัยนะ พูดแต่วินัยแต่ว่าเรื่องสมถะวิปัสสนาไม่ค่อยคุยกันเลย
ไม่ได้ทะเลาะกัน
กลัวทะเลาะกัน แสดงว่าไม่มีเมตตาต่อกันเลยสิ แล้วจะเป็นนักปฏิบัติได้ยังไงอะ
ไปที่ไรมีปัญหาแก้ยากทุกทีเลย
ถ้าเป็นนักปฏิบัตินี่นะมันควรจะต้องมีเมตตาต่อกันใช่ไหมแล้วบอกเจริญวิปัสสนาด้วยเนี่ยนะมันจะไปยึดถือว่าเป็นคนเป็นสัตว์ทำไมอะ แสดงว่าไอ้ที่คุณรู้มานี่นะมันทฤษฎีหมดเลยนะ ใช่ไหมเนี่ยพิสูจน์ง่ายเลยอะนะถ้าบอกว่าคุณเข้าใจวิปัสสนาคุณปฏิบัติได้จริงว่า ถ้าปฏิบัติได้คุณก็จะต้องทนได้สิคุณต้องมีเมตตาสิ คุณต้องรู้ว่าเป็นเพียงธรรมะสภาวะธรรมสิ เพราะฉะนั้นไม่มีหรอกคนที่เขาหวังพระนิพพานเนี่ยเขาจะต้องยินดีในการที่จะสนทนาธรรมเพื่ออะไรเพื่อจะกอบโกยความรู้ ความเข้าใจเพิ่มขึ้นใช่ไหม ยิ่งสนทนากับคนรู้มันก็ยิ่งดีถ้าเกิดเขาไม่รู้ถ้าเรารู้เราก็แบ่งปันเราก็ได้บุญขั้นธรรมเทศนาใหม่ แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้เราขอความรู้เขาเราก็ได้ความรู้ขั้นสุตตมยญาณ มันมีแต่ประโยชน์นี่นาและเป็นหลักคำสอนของพระเจ้านี่ การฟังธรรมะตามกาลการสนทนาธรรมะตามกาลเป็นมงคลอนุดมทำไมต้องมีทั้งสองกาลเลยล่ะ ฟังธรรมะอย่างนี้ไม่พอเหรอ ไม่พอหรอกเพราะว่าฟังแล้วจะรู้ได้ไงว่าเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกอะ ทุกวันนี้อ่านพระไตรปิฎกเหมือนกันนะแต่ว่าไปปฏิบัติคนละอย่างกันเลย มันก็ควรจะต้องมาสนทนากันมาปรับความเห็นกันใช่ไหม แต่ว่าไอ้อีโก้อะมันไม่ยอม นะเราก็รู้ได้เลยนะก็คือถ้าเกิดคนอีโก้น้อยนะจะยอมสนทนาด้วยนะจะใครจะว่าผิดว่าถูกไม่เป็นไร นะถ้าเกิดผิดผมผิดตรงไหนครับยินดีในการแก้ไข นะแล้วก็ถ้าถูกเขาถูกก็เราก็ยอมรับอนุโมทนาด้วย มันก็ทำให้เจริญใช่ไหม แต่ทุกวันนี้ใครมาว่าผิดไม่ได้นะไม่ยอมมาโกรธเลย เอาแล้วตกลงสติสัมปชัญญะคุณไปไหนคุณบอกเจริญสมถะวิปัสสนาแล้วมันไปไหนหมด เห็นไหม ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ปฏิบัติธรรมแล้วก็บอกโอ้ยเนี่ยเขาได้บรรลุแล้ว หลวงปู่อะไรอะหลวงปู่อะไรที่ชอบกินมะพร้าวเยอะๆหลวงปู่สิงห์ก็ว่า นะแกด่าว่า อีตอแหล โอ้โหไอ้ผู้หญิงคนนี้ได้โกรธ หลวงปู่มาว่าเราตอแหล นะแต่ว่าบอกว่าบรรลุแล้วนะบอกได้ญาณนั้นญาณนี้แล้วหลวงปู่เลยทดสอบไง เพราะฉะนั้นก็ไม่ยากหรอกก็คือคนที่มาคุยว่าเป็นวิปัสสนาจารย์หรือคนได้วิปัสสนาญาณเนี่ยไม่ยากเลย นะสนทนาธรรมกันหน่อยยินดีสนทนาธรรมด้วยไหม ถ้ามีสนทนาธรรมก็บอกข้อมูลมาแล้วก็ตรงกับธรรมวินัยหรือเปล่าถ้าตรงกับธรรมวินัยเราก็อนุโมทนา ถ้าไม่ตรงกับธรรมวินัยเราก็บอกว่าไม่ตรงเพราะอะไร ถ้าเกิดเขามีปัญญาแล้วเขาเข้าใจ เขาก็ยอมรับได้แต่ถ้าเขายังไม่เข้าใจแล้วเขามีปัญญานะเขายังไม่เข้าใจนะเขาก็ดีแล้วครับเดี๋ยวผมจะเก็บไปพิจารณา ไม่เห็นจะต้องมีปัญหาเลยนะ
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องทะเลาะกันเลยคุยกันง่ายอย่างนี้นะอีโก้
แต่ว่าทุกวันนี้มันไม่เป็นอย่างนี้สิ
เห็นกี่ราย เห็นกี่รายแล้ว
คือถ้าเราบอกว่าไม่ถูกนี่เขาจะไม่พอใจแล้วไม่อยากคุยด้วยแล้ว
อืม
ก็แสดงว่าไปยึดมั่นถือมั่น นะเพราะฉะนั้นถ้าปฏิบัติจริงๆแล้วมันควรจะต้องคลายจากความยึดมั่นถือมั่น ถ้าเจริญสมถะมันก็ต้องมีเมตตาไม่ใช่เจริญสมถะแล้วก็เป็นขี้โกรธใช่ป่ะเขาเรียกอะไรนะ สมถะขี้โกรธสันโดษขี้ขอวิปัสสนาบ้ายอ ใช่ป่ะเขาล้อเลียนไง <laughs> ชอบสมถะชอบเงียบๆแต่ใครมาทำเสียงดังนี่โอ้ยเป็นฟืนเป็นไฟเลยเอ้ยจะปฏิบัติธรรมะมาต้องขู่ทำไม นะ
ขี้โกง
ใช่ดิแล้วสันโดษก็โอ้ยญาติโยมมาภาวนาก็โอ้ยอันนั้นก็ขาดไอ้นี่ก็ขาดโยม นะ โอ้ยเจอ พระนะก่อสร้างนู่นก่อสร้างนี่นี่พอโยมไปก็พาเที่ยวเลยนั่นตรงนี้ก็ขาดตรงนั้นก็ขาดโยมเขาก็เสียไม่ได้ก็ภาวนา นะ สันโดษแต่ว่าขี้ขอส่วนวิปัสสนาก็ชอบได้ญาณนั้นได้ญาณนี้แล้วครูบาอาจารย์ก็พยากรณ์ให้ นะปฏิบัติได้ญาณนั้นญาณนี้แล้ว ชอบ จริงๆแล้วถ้าได้จริงๆแล้วต้องมีใครมาบอกหรือเปล่า ต้องมีใครบอกไหม
ไม่ต้อง
ต้องรู้เองใช่ไหมครับ
มันก็ต้องรู้เองแต่ว่าสนทนากันเนี่ยก็จะบอกได้ว่าเขารู้สึกเป็นยังไง นะแล้วไม่ใช่บอกได้เท่านั้นนะตัวเองก็ต้องมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆจะต้องเริ่มมองเห็นว่าไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์จะไม่ไปผูกโกรธจะไม่ไปนะเอาเรื่องเอาราวอะไรกับใครแล้ว มีแต่ว่าสนับสนุน หรือว่ามีแต่เมตตาว่าใครปฏิบัติผิดต้องเมตตาเขามากขึ้น ก็ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์จะมีโกรธเขาทำไม แล้วถ้าเขามาว่าเราผิดอ่ะจะไปโกรธเขาทำไมก็มันเป็นความเข้าใจของเข้าใจผิดของเขาเอง ไม่มีคนไม่มีสัตว์อ่ะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการพิสูจน์ แล้วก็ปัญญานี่รู้ได้ยังไงรู้ไหมจะรู้ได้ว่าใครมีปัญญาหรือไม่มีปัญญารู้ได้ยังไง
ไม่ทราบ
รู้ด้วยทำนิ่งๆอย่างนี้ป่ะ ปัญญารู้ด้วยการ
คุยกัน
สนทนา การสนทนาธรรมกันถึงจะรู้ว่าใครมีปัญญามากหรือมีปัญญาน้อย เพราะมันจะต้องเกิดจากความรู้ความเข้าใจถ้าคุณบอกคุณรู้จริงอ่ะถ้าโดนซักโดนถามมากๆแล้วคุณเข้าใจคุณตอบได้ไหม ตอบแบบใจเย็นด้วยนะ ไม่ใช่ตอบแบบดุ
ท่านมาจับผิดหรือเปล่าเนี่ย
นี่แหละนะก็คือว่าพอโดนซักมากๆซักมากเริ่มนะเดือดแล้ว <laughs> เริ่มหงุดหงิดแล้วเริ่มไม่พอใจแล้วเอาแล้วสติสัมปชัญญะไปไหนอะ ฮะ มันก็เป็นการทดสอบแบบหนึ่งไง ในการทดสอบแบบหนึ่ง มันถ้าเป็นความรู้จริงๆอ่ะโอ้โหจะไม่มีทางหรอกจะชอบด้วยซ้ำไป นะชอบในการที่จะสนทนาธรรมชอบในการที่จะมีการแสดงธรรมะเคยไปสนทนาธรรมะหรือฟังธรรมะโต้รุ่งหรือยัง นะยังไม่เคยเลยเหรอ เดี๋ยวจานต้องจัดแล้ว
กฐินอาจารย์ว่างเขาเปล่า
กฐินวันนี้วันไหนวันไหน
30
โอ้โห
วันอาทิตย์ โยม
โอเค
สันติชัยเขา มาปีแล้วเขามา ทอดปีนี้อยากจะมาอีกแต่ไม่มาก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
เขาเคยมาปีเดียวบอกจะมาช่วยเอาเท่าที่ได้ค่อยนะปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีจะใช้
ดีนะนี่ดีนะอาจารย์
สันติชัย
ก็คือขออาจารย์จารันท่านวันที่30พอดี แต่ว่าท่านยังไม่ได้นิมนต์ท่านบอกไว้เฉย
อันนี้
นะท่านบอกว่าเนี่ย กฐินที่30นะ เราก็ถามว่าแล้วมีฟังธรรมสนทนาธรรมหรือเปล่าครับ ท่านก็บอกว่า ถ้าอาจารย์มาก็ต้องมีสิครับจะได้นิมนต์พระผู้รู้มา เราก็เลยไม่ได้นิมนต์ เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดวัดผมไม่มีอาจจะไปได้นะครับ ตกลงวันที่30ใช่ไหม
กลางคืนเนาะอาจารย์เนาะคืนสนทนากันดึกหน่อยก็ได้
วันที่23ของอาจารย์
ไม่ที่ ไม่ใช่
จันพยอม เขาก็จะจัดปฏิบัติธรรมะ
คืน30วันแหละสนทนาธรรมกัน
อ๋อ ก็ดู
แต่กลางวันแต่ตอน ทอดแล้วอาจารย์ก็เหมือนเคย ช่วง
เนี่ย
คืน
คือเป็นโอกาสดีนะครับเนี่ยดูดิว่าประเทศต่างๆปัจจุบันนี้นะโอ้โหภัยพิบัติมากมายเลยอาจารย์
อืม
โอ้โหลังกานี่ตอนนี้นี่อดอยากจะไม่มีกินเลยนะอดลังกานะ ไม่มีน้ำมัน
อืม
เข้าแถวต่อคิวกันโอ้โห ไอประธานาธิบดีต้องหนีออกนอกประเทศเลยอ่ะมันโกงซะจนประชาชนออกมาไล่ขับไล่เผาบ้านประธานาธิบดีเลยนะ
อืม
แล้วก็จีนไต้หวันก็รบกันจะรบกันแล้วตอนนี้ รัสเซียยูเครนอินเดียน้ำท่วมสวิตเซอร์แลนด์อะไร ภัยพิบัติหมดเลยอ่ะมีแต่บ้านเราเนี่ยอยู่สบายมากเลยนะ แต่ว่าเสียดายอ่ะพระเราเนี่ยโอกาสที่จะศึกษาวิทยาธรรมะเนี่ยมัน เต็มที่เลยอ่ะแต่ว่าเราใช้เวลาในการศึกษาน้อยมาก พอศึกษาน้อยการปฏิบัติธรรมะมันก็ได้น้อยด้วย เพราะไม่มีข้อมูล การจะทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ข้อมูลแม้กระทำเกษตรอ่ะ
อืม
เกษตรเมืองไทยไม่รวยเพราะอะไรไม่มีข้อมูล ไม่มีงบ แต่เกษตรเมืองนอกมีแต่รวย จะทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ข้อมูลเพราะนั้นการเจริญสมถะวิปัสสนาก็อยู่ที่ข้อมูลนะ ถ้าข้อมูลดีปฏิบัติสมถะวิปัสสนาได้ง่ายได้มาก แต่ถ้าข้อมูลไม่มีมันก็ไม่น้อมใจจะปฏิบัติด้วยซ้ำไป ปฏิบัติก็ไม่ค่อยได้ผลไม่ปฏิปต่อ เพราะฉะนั้นข้อมูลอ่ะสำคัญที่สุดเลยน่าเสียดายว่ายุคนี้ ไม่เห็นพระอริยเจ้าที่จะมาปลุกระดมให้เรามีความภาคเพียรมุ่งมั่นในการที่จะศึกษาปฏิบัติ มีแต่ชวนเข้าไปเข้ารกเข้าพง5 วัน 7 วัน นะแล้วก็ไม่ได้ผลอะไรมาเนี่ย3 ปี 3 เดือน 3 วันออกมาบ้าเลยนะ เพี้ยนเลยเห็นไหม ไม่มีปริยัติอะไรเลยเอาไหมเอาชวนอย่างนี้เอาไหมไปเข้า3 ปี 3 เดือน 3 วันไปอยู่ในถ้ำ เอาเปล่า ก็อันเนี้ยเราจะถือคนมากเป็นประมาณไม่ได้หรอกเพราะว่าขนาดไอ้อะไรอ่ะ สัญชัยเวรัตบุตรอ่ะเขายังรู้เลยอ่ะคนโง่มีมากหรือคนฉลาดมีมาก
คนโง่มีเยอะกว่า
คนโง่มีเยอะกว่าเพราะฉะนั้นคนฉลาดทั้งหลายก็ไปอยู่กับสมณโคดมเถอะเดี๋ยวคนโง่ก็จะมาหาเราเอง เห็นไหม เพราะฉะนั้นคนที่เป็นนับถือมากๆเนี่ยเราอย่าไปเข้าใจว่ามันไปบัตรถูกต้องนะ มีแต่งมงายทั้งนั้นเลย
เขาก็อยากเห็นอย่างนั้นชื่นชมอย่างนั้นน่ะ
ใช่
ที่ถูกต้องไม่อยากฟังอ่ะ เมื่อเช้าผม
ต้องการลาภสักการะยศต้องการกามอยากได้บุญ
ผมยังบอกอาจารย์ผมพูดในสมัย จะอยู่ยากก็ผมเพราะว่าผม พูดเรื่องว่าเพี้ยนอะไรนะเพราะเขาก็มีไลน์มาถามผมมาถามนะว่าพระที่ออกจากถ้ำเลยนะว่าครูบารูปหนึ่งที่มีชื่อเสียง ปรารภก่อนที่ให้ก่อนฉันนี่วันนี้วันพระ
เห็นเขาว่าไปรักษากัน
ไปรักษาอยู่ว่าไปโรงพยาบาลบ้าเลย
เขามา
ไม่รัก
ต้องไปกินยา
เอากินยากดแล้ว
ใช่กินยากดเพราะว่ามันถึงขนาดไปแลบลิ้นไปไหว้สามเณรนี่มันแสดงว่าไม่มีสติสัมปชัญญะอะไรแล้วนะ
เขาบอกว่าเทศอยู่แกลงจาก อาสนะแล้วก็วิ่งเลยวิ่งไปหาเณร
ก็เทศอยู่นั่นแหละเทศอยู่แลบลิ้น
ไม่ อ่า
แลบลิ้นดูในคลิปอะแลบลิ้นเสร็จลงมาก็ไปไหว้สามเณร
อ่า
นะ อันเนี้ยคือไม่มีอาบัตินะเพราะว่าบ้า
อืม
ถ้าไม่บ้ามีอาบัติไปไหว้สามเณรนี่มีอาบัตินะ
ตอนออกจากถ้ำเขาบอกผมยาวหนวด
ไม่รู้คือ
แต่เราก็ไม่เห็นหรอกไม่ได้
เนี่ยนางสาร
หลายองค์ครับที่ว่าสายทางเหนือที่ว่าเข้าถ้ำ3 ปีแล้วก็ไม่เนี่ยเมื่อ3-4 ปีที่แล้วก็องค์หนึ่งอ่ะยังน้อยๆยังเป็นเด็กอยู่เลยอายุเพิ่ง20 กว่าก็เข้าไป3 ปีก็ผมยาวออกมาคนก็ฮือฮาไปพักหนึ่ง
ใช่ นะไอ้ที่อะไรอะ
เขาก็ชื่นชมนะออกมาเดี๋ยวเขาโอ้ย
ครับ
ที่เนปาลไงเองเข้าใจว่าเป็นพระพุทธเจ้าเลยอ่ะ
ลามะอะไร
เข้าใจเป็นพุทธเจ้ามันเป็นเรื่องของการสร้างกระแส
อืม
นะแต่ว่าถ้ามาศึกษาตามพระไตรปิฎกอรรถกถาเงี้ยนะจะไม่ดังหรอก
อืม
เพราะเราจะสอนตาม
อย่างนี้ไม่ดัง
คำสอนพุทธเจ้าไงไม่ดังก็ดีเราก็จะได้ไม่ต้องไปติดลาภสักการะ ใช่ไหม แต่พวกต้องการลาภสักการะคือไปทำอะไรให้มันแผลงๆอ่ะ
อืม
ยิ่งทำอะไรให้มันแผลงๆคนก็จะยิ่งฮือฮา มันก็จะได้ลาภสักการะ
ทำแปลกๆใช่ไหมครับ แล้ว
ใช่
ไปยืนขาเดียวเหนียวกินลม
นั่นแหละ เพราะนั้นเนี่ยพวกเราควรจะต้องมีไฟในการที่ศึกษายังหนุ่มๆแน่นๆเนี่ยนะ มันควรจะต้องศึกษาเดี๋ยวพออายุมากแล้วเนี่ยภูมิรู้มันก็จะเต็มที่แล้วเราก็จะได้สอนลูกศิษย์ลูกหาถ้าเรา หวังอนุเคราะห์นะ เราหวังอนุเคราะห์เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนที่หวังนิพพานจริงๆเนี่ยเขาไม่อยากจะมีหมู่พวกหรอก เขาอยากจะหลีกเล้น อยากจะปฏิบัติธรรมะมีเวลาเต็มที่ไงแต่ถ้าเกิดใครมีอัธยาศัยใหญ่หวังอนุเคราะห์หมู่พวกหวังอนุเคราะห์ศาสนาก็สอน นะแต่มันก็ต้องสอนตรงกับหลักคำสอนนะแล้วก็ไม่ได้ใช่สอนเพื่อจะได้ลาภยศสักการะสอนเพื่อจะได้เอามาขัดเกลาเอามาปฏิบัติเอามาหลีกเล้น นะเพราะนั้นมันต้องตรงกันเนี่ยหลักคำสอนกับการปฏิบัติมันต้องตรงกัน มันมีเครื่องเทียบเคียงแต่ถ้าเกิดเราปฏิบัติไป แล้วก็เอาเฉพาะตามครูบาอาจารย์ไม่มีเครื่องเทียบเคียงเราจะรู้ได้ไงครูบาอาจารย์ปฏิบัติผิดมาหรือเปล่า ไปฝากชีวิตให้ครูบาอาจารย์ไม่ได้หรอกมันควรต้องฝากชีวิตให้กับพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเราจะรู้จักพระรัตนตรัยจริงๆคือจากพระไตรปิฎก เราไม่มีทางรู้จักพระเจ้าจริงๆอ่ะตอนนี้ถ้าเรารู้คือพระเจ้ามีคุณธรรมอะไรบ้าง พระธรรมมรรคผลนิพพานเป็นยังไงบ้างพระอริยสงฆ์แต่ละองค์แต่ละองค์อ่ะ ท่านปฏิบัติมีอัธยาศัยยังไงบ้างเราควรจะต้องเข้าไปรู้อย่างนี้ไม่ใช่รู้จักแต่หลวงปู่หลวงตาเท่านั้นเองหลวงปู่หลวงตาบางทีศีลท่านยังไม่ค่อยดีเลยอ่ะ อย่างเนี้ยคนนับถือกันเยอะแยะเลยแต่จริงๆแล้วศีลไม่ดี
นับถือว่าบวชมาตั้งแต่เด็กอะไรนี้
ใช่เอาพรรษามากเป็นเกณฑ์จริงๆแล้วไม่ใช่นะ อันนี้ก็คือว่าถ้า เราศึกษาจริงๆอ่ะเราจะกล้าพูดถ้าเราซื่อตรงนะ ถ้าเราซื่อตรงและศึกษาตามพระไตรปิฎกอรรถกถาจริงๆอ่ะเราก็จะรู้ว่าใครเป็นบัติถูกปฏิบัติผิดแล้วเราจะพูดแต่สิ่งที่ถูกเท่านั้น ใครปฏิบัติไม่ถูกเราก็ไม่เอา
ไอ้ที่เราไปตำหนิท่านอย่างเงี้ยเราจะมีโทษมีภัย
เราไม่ได้ตำหนิท่านเลยนะ ไม่ได้ตำหนิท่านเลย
แต่เราชี้ผิดถูก
ใช่เพราะไม่มีศีลไง ไม่มีศีลนะมันถึงเป็นอย่างนี้ถ้ามีศีลน่ะมันจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงและตามความจริงก็คือมันไม่ได้มีตัวท่านจริงๆหรอก
อืม
มันมีแต่ความเห็นถูกหรือว่าเห็นผิดเท่านั้นเอง ถ้าเห็นผิดก็คือเข้าใจข้อปฏิบัติผิดก็ไปปฏิบัติผิดออกมาก็ต้องผิดอ่ะดิ แต่ถ้าเกิดมีความเห็นถูกปฏิบัติถูกมันจะผิดไม่ได้ มันจะเพี้ยนไม่ได้ มันเริ่มต้นตั้งแต่ ปริยัติถูกหรือเปล่า ถ้าปริยัติถูกยังไงมันไม่มีทางที่จะผิด ศีลก็ประกอบด้วยปัญญาสมาธิก็ต้องมีปัญญาวิปัสสนาต้องมีปัญญาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะไปเก็บตัวไม่พูดเอาแล้วไม่พูดแล้วปัญญามันจะเกิดได้ยังไงวะ ฮะไม่พูดไม่ถามไม่เรียนแล้วปัญญามันจะมาจากไหน สุตตมยปัญญาไม่มีมันจะเอาอะไรไปคิด ถ้าคิดไม่เป็นแล้วมันจะไปภาวนาได้ยังไง มันต้องมีสามระดับนะ สุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการฟังแล้วเข้าใจ จินตามยปัญญาเกิดจากการเอาสิ่งที่เข้าใจมาประมวล มาคิดเทียบเคียงเชื่อมโยงสัมพันธ์กันเกิดความรู้ใหม่ๆขึ้นมานะอันนี้เป็นจินตามยปัญญาแล้วต้องไม่เหมือนกับตำราแต่ต้องไม่ขัดกับตำรา แต่ได้ข้อมูลมาจากตำรา แล้วก็เอามาต่อยอด เหมือนกับอะไร เหมือนกับไอ้โทรศัพท์ไอโฟนไอ้พวกนี้มาได้ไง มันมาจากไอ้โทรศัพท์กด แต่ถามว่าโทรศัพท์ไอโฟนไอ้แบนๆทุกวันนี้มันเหมือนกับไอ้โทรศัพท์กดๆหรือเปล่า ไม่เหมือนนะไอ้นั่นไม่มีภาพอะแต่นี่มีภาพ เพราะว่าไอ้นี่เขาต่อยอดมาจากไอ้โทรศัพท์ที่มัน ใช้โบ
กดปุ่ม กดปุ่ม
ใช้กดนั่นแหละ เห็นไหมว่าเขาคิด เอาข้อมูลของเก่าเนี่ยมาคิด แล้วก็ได้ข้อมูลใหม่ออกมาก็ต้องไม่เหมือนของเก่าดิ แต่เอามาจากของเก่านั่นเอง เหมือนจินตามยปัญญาก็เหมือนกันนะก็คือเอาข้อมูลจากสุตตามยปัญญาที่เราฟังแล้วเข้าใจแล้วเรียนแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยเอามาคิดเชื่อมโยงต่อยอดจะได้ความรู้ใหม่ๆออกมา แล้วความรู้ใหม่ๆออกมาเนี่ยก็เอามาใส่ในชีวิตจริงๆแล้วก็เริ่มที่จะพัฒนาสมถะวิปัสสนามันก็จะทำให้มีความรู้ขั้นปฏิบัติ เป็นภาวนามยปัญญา เป็นความสงบจากนิวรณ์หรือเป็นการรู้เห็นตามความเป็นจริงเป็นวิปัสสนาญาณ มันเป็นเหตุเป็นผลมันไม่ใช่นั่งขึ้นมาแล้วมันก็จะไปรู้มาเห็นขึ้นมาไปเพ่งไม่ต้องเรียนอะไรไปเพ่งแล้วเดี๋ยวมันจะรู้เห็นขึ้นมา มันไม่มีหรอกอย่างนั้น <laughs> นะมันโมเมเอาเอง แต่ว่าหลักการต้องเป็นไปตาม step คือต้องมีการสะสม ของพวกเราเนี่ยบารมีไม่เต็มถ้าบารมีเต็มแล้วฟังบรรลุเลย แต่ถ้าบารมีไม่เต็มต้องสะสมสะสมทุกวัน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 แล้วก็ไม่ใช่ชาติเดียวด้วยนะ ต้องหลายชาติถ้าบารมีไม่เต็มก็ต้องสะสมไปหลายชาติมันก็ต้องไม่หยุด งั้นถ้าเราซื่อตรงแล้วเราก็อยากรู้อยากเห็น แล้วเราก็ไม่มีมานะไม่กลางไม่ติดใน ลาภยศสักการะเราก็ประคองจิตไปอย่างเงี้ย มันมีแต่ความรู้มีแต่ความเจริญ มันไม่มีการเสื่อมหรอก มันควรจะต้องได้แนว